สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนึงกับช่อง KhonThueBet ครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมารีวิวรอก spinning อีกแล้วนะครับ ก็รอกตัวนี้นะครับเป็นของน้องชายนะครับ ซื้อมาสำหรับใช้งานตกปลาช่อนแล้วก็งานทะเลครับ ก็ อย่างที่เห็นเลยนะครับ กล่องอตัวนี้นะครับบนกล่องนะครับก็บอกว่า ตัวนี้เป็นรอกยี่ห้อของ Pioneer นะครับ ชื่อย่อก็คือ พี ที นั่นเอง พี ที ก็ย่อมาจากคำว่า Pioneer Tackle นั่นเองนะครับ ยี่ห้อ Pioneer แล้วก็รุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น Reflex นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็บอกว่าเป็น Die Cast นะครับ Aluminum Body นั่นเองนะครับ ข้างๆกล่องนะครับก็นะฮะก็เป็นรุ่น Reflex นะครับแล้วก็บอกว่าตัวนี้รุ่นเป็นเบอร์ สามพัน นั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับในโปรบอกในเรื่องของ option แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับที่มีมาให้อยู่บนรอกตัวนี้นะครับรอกตัวนี้นะครับก็เป็นเบอร์ สามพัน นะครับมีกำลังเบรกสูงสุดอยู่ที่แปดกิโลนะครับแล้วก็อัตราการทดเกียร์นะครับอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง ต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็การจุสายนะครับก็เส้นผ่าศูนย์กลางของสายไม่ว่าจะเป็นสาย พี อี หรือสาย เอ็น เนี่ย มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยสามารถรอกตัวนี้ก็สามารถจุสายได้ถึง สองร้อยสี่สิบห้า เมตร ถือว่าเยอะมากๆนะครับกับการจุสายนะครับถ้าหากว่าน้าๆเอาไปใช้นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางของสายอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ก็จุสายได้ยาวถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร แล้วก็ขนาดสายจุดศูนย์จุดสามห้าเนี่ยก็สามารถจุสายได้ยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ก็ถือว่าจุสายได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เบอร์รอกเบอร์ สามพัน เนี่ยให้มาถึง แปด กิโลเนี่ยก็เหลือๆนะครับสำหรับการใช้งานนะฮะเบรกเหลือๆเลยนะครับ โอเคครับฝั่งนี้ครับก็มีเรื่องของตัวบอกจำนวนลูกปืนของบนรอกตัวนี้นะครับก็คือลูกปืนหกบวกหนึ่งนั่นเองนะครับลูกปืนหกชุดแล้วก็อีกบวกหนึ่งก็คือลูกปืนตีกลับนั่นเองนะครับซึ่งตำแหน่งของลูกปืนเนี่ย ก็จะบอกจุดแดงๆนะครับก็มีอยู่ที่ line roller หนึ่งลูกนะครับหนึ่งแล้วก็ใต้ spool นะครับอันที่สองนะครับแล้วก็ ตรงแกนนะครับเฟือง pinion นะครับ สามแล้วก็สี่นะครับแล้วก็นี่ตรงตรงกลางนี่เห็นว่าวงกลมวงกลมใสๆเนี่ยนี่คือลูกปืนตีกลับแล้วก็ในห้องเครื่องอีกสองลูกนะครับก็คือรวมกันเนี่ยก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วก็รวมตีกลับอีกหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้เองนะครับก็ถ้าเกิดรวมทั้งหมดก็คือมีทั้งหมดอยู่เจ็ดลูกนั่นเองนะครับ รอกตัวนี้นะครับได้เขียนว่าตัว product ตัวนี้ได้ถูกออกแบบนะครับแล้วก็ผลิตอยู่ที่ จากประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับนี่สัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์นะครับ ฝั่งนี้ก็บอกว่าได้รับได้รับรางวัลนะครับสองรางวัลนะครับจาก สิงคโปร์ Award นั่นเองนะฮะก็สองรางวัล เดี๋ยวเรามาดูนะครับรายละเอียดของตัวรอกกันเลยดีกว่า รอกตัวนี้น้องชายเขาซื้อมานะ แล้วก็พอดีเขาก็ต้องแกะนะครับเพื่อเช็คว่ารอกอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่หรือเปล่าแต่ว่ารอกยังไม่ถูกใช้งานผมก็เลยได้มีโอกาสนะครับมารีวิวรอกตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งรอกตัวนี้ก็ได้ออกมาสัก ระยะใหญ่ๆแล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็น้องชายก็ถูกใจนะครับก็เลยซื้อมาใช้นะครับก็ราคาอยู่อย่างที่เห็นนะครับก็นี่ฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ โอเคครับ นี่ นี่ก็คือ จริงๆถูกแกะไปแล้วเนาะนี่ก็คือแขนนั่นเองนะครับแขน แขนตัวนี้ก็ เป็นแขน robot นะครับชิ้นเดียวนะแต่ว่าเคลื่อนตัวได้นะครับ เป็นแขน screw in นะครับหรือว่าเราเรียกว่าแขนเกลียวนั่นเองนะฮะนี่ นะซึ่งเป็นแขนแต่งสวยงามเลยนะ โอ้สวยสวยสวยเยี่ยมเลยโอเคครับมาดูตัวรอกกันครับรอกเนี่ยถูก วางไว้ตรงบอ ในกล่องนะครับที่เป็นพลาสติกใสนะครับที่ทำเป็นรูปแล้วก็วางตัวรอกลงไปนะฮะ ก็หยิบตัวรอกขึ้นมาดูนะ เมื่อเราเห็นตัวรอกนะครับก็ อารมณ์ครั้งแรกก็คือมันสวยเนาะผมว่ามันสวยนะครับแล้วก็ให้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยความดุดันความน่าใช้ของตัวรอกนะครับรูปทรงที่สวยงามนะครับโดยใช้นะครับสีดำนะครับ ตัดกับสีเขียวปีกแมงพลับเป็นสีทูโทนนะครับดูสวยงามน่าใช้มากๆนะครับ โอเคสวยนะฮะสวยสวยการออกแบบก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แขนก่อน ก็ตัวรอกนะครับก็เราสามารถสลับแขนซ้ายขวาได้นะส่วนผมก็ถนัดขวานะครับก็ใส่แล้วนะฮะมาดูการหมุนนะครับของ รอกตัวนี้นะครับนี่ลูกปืนหกลูกนะครับ หมุนได้ลื่นเลยนะครับนี่ลูกปืนหกลูกนะครับ หมุน ดูการขึ้นลง spool นะครับการขึ้นลง spool นะฮะเห็นไหมฮะ spool เนี่ยทำได้เนียนๆเลยนะฮะ การขึ้นลง spool แบบเนียนๆแบบนี้เนี่ยหมายถึงว่าการ กัดในเรื่องของตัวชุดขับเคลื่อนเนี่ยตัวฟันเฟืองเนี่ยคือทำว่าทำทำได้ละเอียดนะครับทำให้การหมุนขึ้นหมุนลงของตัว ตัวแกน spool ครับกับเฟือง pinion เนี่ยทำได้ดีนะครับทำให้การ ขึ้นลงเนี่ยดู smooth นะครับแล้วก็ การขึ้นลง smooth เนี่ยทำให้การเรียงสายเข้าในตัวรอกเนี่ยทำได้ เนียนเรียบนะครับสวยงามนั่นเองนะฮะ การหมุนทำได้ลื่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราหมุนแบบนี้มันก็จะแกว่งๆนิดนึงเพราะว่าด้วยตัวแขนที่เป็นแขนแต่งแล้วก็มีน้ำหนักที่เยอะนะครับพอเราแกว่งแบบนี้มันทำให้ ตัวแขนเนี่ยทำให้แกว่งจนตัวรอกแกว่งออกอาการนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ในการตกปลาเนี่ย ก็ ถือว่าทำได้กระชับ เลยทีเดียวนะครับกระชับมือนะครับด้วยตัวแขนแต่งที่โอเค การหมุนขึ้นนะครับทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ เยี่ยมเลยนะครับนิ่มลื่นเลยนะลูกปืนหกบวกหนึ่ง ใช้ได้เลยนะครับ เรามาดูเสียงของตัวนะครับ ฝาปิดรอกกันก่อนนะครับ นี่ก็คือเสียงฝาปิดรอกนะครับ นี่ก็คือคลายเบรกนะครับแล้วก็นี่ ปิดเบรกนะครับ ก็เสียงใสๆดีนะครับก็ รับรู้ว่าเราเปิดเบรกปิดเบรกนะครับตามกำลังตามกำลังปลาเวลาที่เราจะตกปลานะครับก็ เสียงก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ เสียงของรอกนะครับ เสียงของรอกนะฮะ เสียงของรอกก็ใสๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดังกังวานมากนะครับ แต่ก็ให้อารมณ์ของ นานาที่ใช้งานเวลาที่ เล่นอยู่กับปลาก็ให้อารมณ์รับรู้ได้ว่า มันกระชากนะครับด้วยความแรงแล้วก็เราควรที่จะเพิ่มเบรกปิดเบรกก็แล้วแต่เลยนะฮะ ถือว่าเสียงใสนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดังมากนะฮะถือว่าโอเคนะครับ ในเรื่องของการนะครับเปิดปิดนะฮะเปิดปิดของ หน้ารอกนะครับ ก็เป็นระบบนะครับสปริงโชคนะครับ ก็ถือว่าทำได้ชุบชุบชุบเลยนะฮะแม่นยำเลยดีเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเราเปิดนะครับก็ลอง ดูก็ก็แน่นนะครับ ในเรื่องของการเปิดปิดนะฮะนี่ โอเคเลยนะครับ นี่ฮะนี่ก็คือ ภาพโดยรวมนะครับ นี่ก็ตูดรอกนะครับ ก็นี่ก็คือป้าย นี่ สวยงามนะครับ สีดำ เป็นสี two-tone นะครับ โอเค เอาครับ มาในเรื่องของนะครับตัว วัสดุนะครับที่นำมาทำตัวรอกนะครับ body เนี่ยเขาบอกแล้วว่า ตรงนี้เขาเขียนไว้นะฮะว่า body เนี่ยทำมาจากอลูมิเนียม body นะครับ die die cast นั่นเองนะครับ body นะครับทำจากอลูมิเนียมนะครับ ตัวแขนนะครับก็เป็นแขนแต่งนะครับ ก็ทำมาจากอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปออกมานะครับ ก็ให้ความรู้สึกว่ากระชับแล้วก็ตัว ตัว knob เนี่ยฮะตัวนี้นะครับหมุนได้ลื่นได้เนียนนะครับ เพราะว่า นี่ฮะหมุนได้ลื่นได้เนียนดีเลยนะฮะ ส่วนนะครับตัว spool ครับก็ทำมาจากอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ก็ให้อารมณ์นะครับของสีเขียวปีกแมงพลับนะครับนี่ตัดได้อย่างสวยงามนะครับ ตัว spool เนี่ย ได้ถูกเซาะร่องออกไปนะครับ เพื่อลดน้ำหนักในเรื่องของตัวตัวรอกนะครับ ให้มีน้ำหนักที่เบาขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวเก็บสายนะครับทำให้เป็นแว่นตรงกลมๆนะครับ เพื่อให้ง่ายในการคล้องสายนะครับ เวลาที่เราไม่ได้ ใช้งานของตัวรอกนะครับ ในการเก็บสายนั่นเองนะครับ ในเรื่องของ ตัว จุสายนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับก็คือมันจุสายได้เยอะนะครับ ด้วยความลึกแล้วก็ความกว้างของตัว spool นะครับ ที่มีความกว้างก็ทำให้รอกตัวนี้เนี่ย สามารถจุสายได้เยอะนะครับ ขอบ spool เนี่ยทำให้เป็นขอบสีเขียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยก็จะมีความเอียงนะครับ ซึ่งรอกในปัจจุบันนะฮะ หลายๆรุ่นเนี่ยก็ทำให้ตรงขอบตรงนี้ ในเรื่องของเวลาที่เราไปตีเหยื่อเนี่ย ขอบลาดเอียงตรงนี้เนี่ยจะช่วยนะครับ เวลาที่เราตีเหยื่อออกไปเนี่ยสาย พี อี เนี่ย เวลาที่เราตีส่งไปเนี่ยมันจะ เวลาที่เราเปิดหน้ารอกนะครับ แล้วก็ตีออกไปเนี่ยเวลาที่เรา โหลดสายแล้วก็จะโหลดสายไปแค่นี้นะครับ จะไม่ถึงขอบเอียงตรงนี้นะครับ เต็ม spool เวลาที่เราตีออกไปเนี่ยสายมันก็จะถูกลดระดับลงไปนะครับ แล้วก็ มันจะลดระดับลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะชนขอบ spool ตรงนี้น้อยนะฮะ ตรงทำให้เราสามารถส่งเหยื่อนะครับ ไปได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ขอบไว้ทำทำได้อย่างลาดเอียงอยู่พอสมควรนะฮะนี่ฮะสวยงามเลยนะฮะ นี่ ครับตรง Air Bell นะครับก็นะครับ Air Bell เนี่ยก็คือทำมาใหญ่โตนะครับมีขนาดที่ใหญ่นะครับมีความแข็งแรงนะครับบีบเนี่ยก็ Air Bell เนี่ยก็จะค้ำให้กับตัว Air Rotor อีกทีหนึ่งนะครับ Air Rotor เนี่ยก็คือทำมาจากตัว Reinforced Carbon นะ Reinforced ก็ย่อมาจากนะครับในเรื่องของการเสริมทำให้ตัว คาร์บอนเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับขารอกนะครับซึ่งค้ำกับ Air Bell ที Air Bell เนี่ยก็เป็นตัวช่วยค้ำอีกทีทำให้ตัว Air Rotor เนี่ยมีความแข็งแรงที่มากขึ้นนะครับเพราะนั้นเมื่อเราดูที่ตัว Air Rotor เนี่ย Air Rotor เนี่ยก็จะมีการเซาะเซาะร่องนะครับเพื่อจะลดน้ำหนักของตัวรอกนะครับเหมือนกันนี่ นะครับทั้งตัว Air Bell ตรงนี้ตัวแขน Air Bell นะครับแล้วก็ตัว Body Air Bell ตรงนี้นะครับก็ถูกเซาะออกไปนะฮะถูกเซาะออกไปนะฮะ แต่ก็เวลาที่เราบีบไปเนี่ยก็ยังมีความแข็งแกร่งนะครับจะมีความแข็งแรงนะครับเพราะว่าตัว Air Bell นะครับมี Air Bell ที่ใหญ่นั่นเองครับก็ค้ำกันอยู่นะครับ line roller นะครับก็ตรงนี้นะครับก็เป็นสีทองเนาะ ก็ทำเป็นสีทองนะครับก็สามารถหมุนได้นะครับเพื่อ ช่วยในการ เก็บเหยื่อเก็บเก็บสายได้ดีนะฮะ โอเคครับก็ในเรื่องของ เดี๋ยว ตัว body นะครับก็อย่างที่บอกไปตัวนี้เป็น ทำมาจากนะครับได die cast อลูมิเนียมก็คือ body ทำจากอลูมิเนียมซึ่ง น็อตที่ตรงนี้ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นน็อตสี่แฉกนะครับ ในการปิดนะครับสี่แฉกทั้งหมดเลยนะฮะไอ้ตัวนี้ก็สี่นะครับ เป็นน็อตเป็นน็อตสี่แฉกนะครับใน นานาที่ต้องการจะแกะล้างรอกเองได้ก็เป็นต้องใช้ไขควงที่ไม่ว่าจะเป็นปากแบนหรือปาก ปากแฉกก็ไว้แกะได้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็ถือว่าโอเคนะครับน้ำหนักตัวรอกเนี่ยเมื่อเรา ใส่แขนแต่งเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้รอกตัวนี้หนักอยู่ที่สามร้อยห้ากรัมกับเบอร์ สามพัน ก็ ก็สำหรับงานตีเหยื่อปลอมหรืองานหน้าดินก็ได้ครับก็ไม่ได้หนักมากนะครับโอเคเลยนะครับสำหรับงาน ตกปลาช่อนนะครับ ถือว่าสวยงามเลยดีทีเดียวดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการใช้งานนะครับเพราะว่าแขนก็จับถนัดนะครับ เวลาที่อัดกับปลาตัวใหญ่หรือปลากระพงเนี่ย หรือแม้แต่ อากาชโดเนี่ย แขนเนี่ยทำให้เราจับถนัดนะครับ เรามาดูข้างในกันบ้างนะครับในเรื่องของตัวรอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราบิดเบรกเข้าไปสูงสุดแล้วเนี่ย ให้กำลังเบรกสูงสุดอยู่ที่แปดกิโลนะครับซึ่งผ้าเบรกเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นผ้าสักหลาดสามแผ่นซ้อนนะครับอยู่เรียงกันอยู่ใต้สปูลนะครับเรามาดูตัวสร้างเสียงนะครับในเรื่องของตัวฝาปิดรอกกันก่อนนะครับ นี่นะครับในเรื่องของ ชุดฝาปิดรอกนะครับก็ไม่ได้มีซีลยางนะครับไว้นะครับก็ ตัวสร้างเสียงก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ นี่ มานี้นะฮะ ก็ฝาปิดรอกก็จับได้ถนัดนะครับเพราะมีความนูนออกมาแล้วก็ทำให้เราเนี่ยจับแขนเวลาที่เราเปิดเบรกปิดเบรกก็สามารถจับตรงฝาปิดรอกได้อย่างถนัดนะครับแต่ก็ไม่มีนะครับในเรื่องของแผ่นยางหรือซีลยางนะครับกันน้ำระหว่างเข้าตัว spool นะฮะ ก็เวลาที่เราไปใช้งานทะเลก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของการล้างทำความสะอาดนะครับหลังใช้งาน นะครับผ้าเบรกนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับซ้อนกันนะครับอ พอถอดตัว spool ออกมาปุ๊บ นี่ฮะ นี่ก็คือตัวกรีดเสียงนั่นเองนะครับใช้เป็น สปริงนะครับค้ำนะ ระหว่างซ้ายขวานะครับเวลาที่เปิดเบรกปิดเบรกนะครับก็ตรงนี้ครับก็จะโยกได้นะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมฮะ โยกโยกได้ตรงนี้ก็จะไปกรีดกับตัวรอกนะครับตัวตัวถังก็ทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะ ประมาณนี้นะฮะ นี่ ครับเป็นสปริงค้ำนะครับ ซ้ายขวานั่นเองนะครับ ก็นี่ก็คือตัวตัวข้างในนั่นเองนะฮะก็นี่ครับประมาณนี้ครับก็ออกแบบได้อย่างสวยงามนะครับตัว สปูลก็มีความเบาอยู่พอสมควรนะฮะ โอเค ใส่คืน ในเรื่องของชุดขับเคลื่อนนะครับตัวเฟืองนะครับก็ ก็เขาตัวผมก็หาข้อมูลนะในเรื่องของตัว Pioneer เนี่ยไม่ผมไม่แน่ใจว่าตัวตัวเฟืองเนี่ยทำมาจาก อะไรนะครับแต่เขาใช้ในการ ซี เอ็น ซี ในรูปของเป็นฟันเฟืองนะครับแล้วก็เฟืองพีเนียนเนี่ยก็คือทำมาจากตัวทองเหลืองนั่นเองนะครับแล้วก็ ตัว แกน spool นะก็ทำมาจากอลูมิเนียมนั่นเองนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็ รอกราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับกับ สำหรับการใช้งานนะของ Pioneer นะครับก็ถือว่า เป็นรอกนะครับที่น่าใช้ตัวหนึ่งเหมาะสำหรับน้าๆมือใหม่ๆนะครับที่ต้องการได้รอกนะครับใช้งานดีๆการหมุนลื่นๆเลยนะครับแล้วก็มี option มีกำลังเบรกนะครับของตัวเบอร์สามพันเนี่ยให้มาสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็การใช้งานที่ดีนะครับ ก็เป็นรอกที่น่าสนมากๆครับ Pioneer Reflex ครับเบอร์ สามพัน ครับก็สำหรับเป็นทางเลือกสำหรับน้าๆครับผม มีแขนแต่งมาให้นะครับแขนแต่งก็ ใช้งานได้ถนัดนะครับ โอเคครับก็ผมก็น่าจะจบการรีวิวของรอก Pioneer ตัว Reflex ไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็น้าๆไว้ตัดสินใจดูนะครับว่า มันน่าใช้แค่ไหนนะครับก็ลองดูครับก็เทคโนโลยีก็ถือให้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ